สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีคุณผู้ชมซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบต.สอบถามว่า กรณีที่กฎหมายเนี่ยข้อห้ามนะครับ ตาม กฎหมายเลือกตั้งมาตรา หกสิบห้า เนี่ยกำหนดว่าห้ามไม่ให้เราไปบริจาคเงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่อาจคำนวณเป็นเงินได้นะครับ เพราะว่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย ทีนี้ในส่วนของตัวว่าที่ผู้สมัครนายกไม่ได้เป็นผู้ไปบริจาคหรือไปทำบุญ แต่ว่าเขาได้ประกาศตัวรองนายกเลขานุการนายกนะครับ เป็นทีมงานเดียวกันนะแล้วก็ตรงนี้ไปไปหาเสียงด้วยกันนะครับ แล้วสอบถามว่าท่านนายกไม่ได้เป็นคนทำบุญไม่ได้ถวายซองทำบุญให้กับวัด แต่ถ้าเป็นทีมงานเป็นรองนายกเป็นเลขานุการนายกทำได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่สามารถกระทำได้นะครับ ถ้าเราไปประกาศแล้วว่าคนนี้จะแต่งตั้งเป็นรองนายกไปหาเสียงนะครับ เลขาจะแต่งตั้งคนนี้เป็นเลขา ตรงนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ เพราะอาจจะเป็นการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปลงคะแนนให้กับเรา ก็อาจจะผิดกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งตามมาตรา หกสิบห้า ได้นะครับ